สมาร์ทโฟนรุ่น HTC Desire 20 Pro อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดใช้ชิประดับกลาง Snapdragon หกหกห้า พร้อมจอไร้ขอบเจาะรูใส่กล้องหน้า กล้องหลัง สี่ ตัว สมาร์ทโฟนรุ่น HTC Desire 20 Pro อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ คาดใช้ชิประดับกลาง Snapdragon หกหกห้า พร้อมจอไร้ขอบเจาะรูใส่กล้องหน้า กล้องหลัง สี่ ตัว เรียกว่าไม่มีข่าวคราวมาระยะหนึ่งเลยนะครับ กับ Smartphone แบรนด์ HTC แต่แบรนด์ Smartphone แบรนด์นี้ก็ยังไม่ได้หายไปจากวงการนะครับ เพราะมีการเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้จะมีการเปิดตัว Smartphone ให้เห็นกันหลายรุ่นเลยทีเดียวครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมี Smartphone ที่รองรับ ห้าจี อีกด้วยครับ ล่าสุดครับก็มีข้อมูลออกมาว่าหนึ่งใน Smartphone HTC รุ่นใหม่ ที่เราจะได้เห็นกันนั้นก็คือรุ่น HTC Desire 20 Pro นั่นเองครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าววงในที่มีความน่าเชื่อถือรายหนึ่งครับ ที่ใช้ชื่อว่า Rap to Fair ที่มักจะออกมาเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับ Smartphone HTC นั่นเองครับ โดยคราวนี้ได้เผยว่า HTC มีแผนที่จะผลิต HTC Desire 20 Pro อยู่ในตอนนี้ครับ ที่มีดีไซน์ด้านหน้าคล้ายกับ Smartphone รุ่น OnePlus แปด และมีบอดี้ด้านหลังที่คล้ายกับ Mi สิบ ถ้าข้อมูลที่ว่านี้เป็นจริง ก็หมายความว่า HTC Desire 20 Pro จะมีบอดี้กระจกขอบโค้ง ให้กล้องหลัง สี่ ตัวเรียงเป็นแนวเดียวกัน เอาไว้ที่บริเวณมุมซ้ายบนที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับ ส่วนสเปคของ HTC Desire 20 Pro ตามรายงานระบุว่าจะใช้ชิปเซ็ตระดับกลางอย่าง Snapdragon หกหกห้า ให้แรมมาที่ หก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ตั้งแต่แกะกล่อง แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ